แจ็กแปปโฮ เผยคลิปทำความดีแล้ว เรียกได้ว่าหลังจากเกิดกระแสดราม่าเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษ และเดินหน้าทำความดีต่อเลย จากกรณีดราม่ามีคลิปวิดีโอแจ็กแปปโฮ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ขึ้นไปยืนบนโต๊ะร้านโอมากาเสะชื่อดัง จนกลายเป็นกระแสดราม่าจนเจ้าตัวต้องออกมาตอบกลับชาวเน็ต โดยต่อมาก็ได้ออกมาขอโทษ และร้านดังกล่าวก็ได้ออกมาขอโทษด้วยเช่นเดียวกันล่าสุดแจ็กแปปโฮได้ออกมาโพสต์คลิปผ่านทางช่อง YouTube สวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮ เริ่มด้วยการโทรไปหาเจ้าของร้านโอมากาเสะดัง และถามไถ่พร้อมช่วยเหลือในด้านต่างๆ รวมถึงการที่จะเปลี่ยนโต๊ะในร้าน ทางเจ้าของร้านก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร แต่เรานำซูชิเอาไปแจกให้กับเด็กๆ ที่ตามองไม่เห็นกันดีกว่า ซึ่งเจ้าตัวถึงกับบอกเองว่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน แต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้ตอบแทนสังคม และจะนำพลังบวกเหล่านี้มาใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป ส่วนความผิดพลาดก็จะนำไปเป็นบทเรียนต่อไป โดยคลิปดังกล่าวมีชื่อว่าโอมากาเสะที่มืดมิด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ